ข้อดี 3 อย่างนะครับ เมื่อคุณเลือกปฏิบัติตัวแบบนี้เมื่อดาวพฤหัสย้ายมีอะไรบ้างมาดูกัน เมื่อดาวพฤหัสย้ายราศี 2 ตุลา 68 นี้ หากคุณทำตัวแบบนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างมาดูกันนะครับ ในกรณี ที่คุณทำตัวแบบว่าเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ และเข้าไปคุย เข้าไปดีลกับคู่ค้ากับตัวแทนจำหน่ายต่างๆ กับตัวกลางต่างๆเนี่ย มันจะเป็นอย่างไร อันแรกนะครับ คุณ จะเข้าใจการวางแผนระยะยาวเพิ่มมากขึ้น เข้าใจในเทรนด์ในอนาคตที่จะ เขาเรียกว่าไปดีล ได้ดีมากขึ้น โดยเฉพาะในเรื่องของ ยานพาหนะต่างๆ คอมพิวเตอร์ เทคโนโลยี เกี่ยวกับเรื่องของหุ่นยนต์นะครับ หรือชิปไฮเทคต่างๆ แห่งความล้าสมัยเนี่ยมันมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ คุณจะได้รับพลังบวกอันที่2ก็คือการเงินของคุณเนี่ยมีโอกาสที่จะสำเร็จมากยิ่งขึ้น สิ่งที่ทำมาในอดีตนั้นนะครับ รวมถึงรากฐานผลประโยชน์เดิมๆนั้นนะครับ ที่มันเคยมีปัญหาเยอะเนี่ยมันจะ เขาเรียกว่าได้รับการคลี่คลายไปในทิศทางที่มันเป็นบวกมากยิ่งขึ้น ดีมากยิ่งขึ้น หรือ แย่ลง แย่น้อยลงว่านั้นเถอะนะครับ หรือเรียกได้ว่าเกิดภาวะการฟื้นตัวในหลากหลายมุมที่ดีมากยิ่งขึ้น ในหลาย ๆ ตัวในหลายสินค้านะครับ โดยในเรื่องของอิงกับการวางแผนระยะยาวบวกกับการเรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ การชอบค้นคว้าต่างๆ การชอบที่จะ ชอบฝันและกล้าเปลี่ยนแปลงจริง ๆ นะครับ บวกกับ ใช้เรื่องของการสื่อสารที่ดีนะครับ และรักครอบครัวบวกกับมีสมาธิที่ดีเนี่ย ล้วนเป็นปัจจัยแปรผันนะครับ โดยตรงกับความสำเร็จด้านเงินบวกงานของคุณนั่นเอง สิ่งดีๆอย่างที่3นะครับที่มีโอกาสจะได้หากคุณทำตัวแบบนี้นะครับ ก็คือคุณจะมีการปรับเปลี่ยน mindset ในจิตใต้สำนึกของคุณใหม่ทั้งหมด ด้วยรู้ข้อดี ข้อด้อย ยอมรับมันให้ได้ และปรับปรุงซะ อย่าหลอกตัวเองนะครับ ปรับข้อด้อยให้แย่น้อยลง เสริมจุดแข็งให้ได้มากยิ่งขึ้น เพียงแค่นี้ นะครับ จิตใต้สำนึกดีๆของคุณเนี่ยที่ดีมากขึ้นเนี่ยก็จะทำให้คุณเนี่ยได้รับสิ่งดีๆกลับคืนมาโดยแบบไม่รู้ตัวอีกด้วยนั่นเอง ในกรณีที่คุณทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณจะแหวกกฎกติกาเดิมๆไม่อิงความเชื่อเดิมๆทั้งสิ้น มันจะเกิดอะไรขึ้น ในกรณีเนี้ยคุณอยากทำอะไรก็ทำเนี่ยมันจะเป็นแบบว่า วาสนาตัวตนของคุณนะครับ มีโอกาสที่จะ ติดลบ คำว่าติดลบก็คือเสน่ห์ ของคุณเนี่ย ที่เขาเรียกว่าในสายตาสาธารณชนนั้นนะครับดูจะลดน้อยถอยลงไปนั่นเองครับมันทำให้วาสนาของคุณนั้นนะครับในการที่จะเรียกร้องความสนใจต่างๆเนี่ยเรื่องของแนวโน้มที่มันถูกต้องเนี่ยมัน ช่วงแรกเนี่ยอาจจะไม่ได้รับความสนใจน้อยลงไปนั่นเองนะครับส่วนผลบวกนะครับที่ชัดเจนก็คือเรื่องของการเงินเนี่ย ในระยะยาวเนี่ย จะดีมากยิ่งขึ้นนะครับเรียกว่ามีความผูกขาดในเรื่องของความเชื่อ ความมีเอกลักษณ์การสื่อสารในแนวโน้ม ที่จะโน้มน้าวลูกค้าใหม่ๆ อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น มองเขาเรียกว่ามองออกตลอดนะครับตั้งแต่จุดเริ่มต้น จุด กลางทางนะครับและจุดปลายทางอีกด้วยนั่นเองนะครับภาพบวกนะครับอันต่อมานะครับก็คือสามารถที่จะต้องปรับจิตปรับใจในเรื่องของจิตใต้สำนึกของคุณเนี่ย พื้นฐานรากฐานเดิมๆเนี่ย ปรับให้มัน advance นะครับให้มัน เรียกว่าให้มันทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะครับอะไรที่มันยังเป็นความอ่อนหัด ก็ปรับให้มันอ่อนหัดน้อยลงไปนะครับหรือทำให้มันดีมากขึ้นปิดจุดอ่อนต่างๆเนี่ย ให้น้อยลงไปนะครับและใส่จุดแข็งเนี่ย ที่มีอยู่เนี่ย ให้ได้มากยิ่งขึ้นเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งนะครับ และ เรียกว่าจะทำให้คุณเนี่ยเข้าใจจุดแข็ง และ เข้าใจจุดเริ่มนะครับ เข้าใจในปัจจุบันเป็นอย่างดีมากยิ่งขึ้นและปลายทางว่าต้องการอะไรเนี่ย คุณพยายามที่จะต้องปรับปรุงให้มันตรงจุดอีกด้วยนั่นเองประมาณนี้นะครับ อันต่อมานะครับอันที่3นะครับจุดดีอันที่3ก็คือจะทำให้ภาพรวมชีวิตของคุณนั้นนะครับมีโอกาสที่มันดีมากขึ้น ด้วยความที่คุณมักจะเข้าใจความต้องการของผู้เกี่ยวข้องกับงานของคุณ คนงานของคุณหรือ หุ้นส่วนการค้าของคุณ หรือตัวกลาง หรือพวกเหล่ารากหญ้าหรือชนชั้นกลางต่างๆเนี่ยเป็นอย่างดีมากขึ้น เรียกได้ว่าหาก เข้าใจ ตอบโจทย์ในเรื่องของเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับ ด้านคอมพิวเตอร์ด้านเครื่องยนต์กลไกต่างๆได้ดีมากขึ้นอีกด้วยนั่นเองจบแล้วนะครับสำหรับทางเลือกใน2รูปแบบ จะดีร้ายอย่างไรนะครับหากคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งช่อง Horajarn Channel ด้วยนะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ